เด็กหญิงพีชวัยเก้าขวบ อาศัยอยู่กับพ่อแม่และพี่ชาย ชีวิตของเธอและครอบครัวได้เปลี่ยนไปเมื่อ วันหนึ่ง คุณแม่ของน้องพีชได้ข่าวเรื่องโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต ของมูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ซึ่งใช้เวลาหลังเลิกเรียน มีคุณครูคอยดูแลให้ความรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สร้างทักษะการใช้ชีวิตให้กับเด็กๆ คุณแม่จึงอยากให้น้องพีชเข้าร่วมด้วยทำให้น้องพีชได้มีโอกาสรู้จักเพื่อนใหม่ ได้เรียนรู้คุณธรรมในชีวิตผ่านการ์ตูนซูเปอร์บุ๊ก ได้เรียนรู้การสร้างสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เรียนภาษาอังกฤษ ดนตรี และการใช้ชีวิตผ่านการลงมือทำ
ซูเปอร์บุ๊กเปลี่ยนชีวิตหนูใหม่ ให้กลายเป็นคนใหม่ มันรู้สึกว่าตอนนั้นหนูไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ ไม่กล้าเสนอ แล้วทีนี้หนูขอพรพระเจ้า ขอให้พระเจ้าทำให้หนูอ่ะเป็นคนใหม่ ให้หนูกล้าแสดงออก แล้วหนูก็กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ
หลังจากเข้าร่วมโครงการได้สองสัปดาห์ เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อรัฐประกาศล็อกดาวน์ ทางโครงการปรับช่องทางการเรียนรู้เป็นการสอนทางออนไลน์ ซึ่งน้องพีชเข้าเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือ ยิ่งได้ดูซูเปอร์บุ๊กมากขึ้น เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จึงดึงดูดความสนใจของเธอมากขึ้น
เพราะว่าหนูรู้ว่าพระเยซูรักหนูมาก หนูอยากเป็นครอบครัวของพระเยซูค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องพีชและคุณพ่อติดโควิด ต้องเข้ารับการรักษา และทุกคนในครอบครัวต้องกักตัว ผลกระทบครั้งนี้ส่งผลต่อการเงินในครอบครัวของเธอ เงินที่แม่เก็บไว้สำหรับใช้ในครอบครัวก็เหลืออยู่ไม่มาก ในช่วงที่ครอบครัวเข้าสู่วิกฤต โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต ได้มอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวของเด็กๆ ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งครอบครัวของน้องพีชก็เป็นหนึ่งในนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใครมาคอยช่วยเหลือครอบครัวของพวกเขาในยามคับขันแบบนี้
ตอนแรกไม่ได้คิดค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าการที่น้องเข้าเข้ามาอยู่ที่โบสถ์เราก็ไม่คิดว่าเขาจะดีต่อครอบครัวนะคะ ก็คิดว่าเขาจะดูแลแค่เด็กๆ คือแบบเราได้รับความช่วยเหลือแบบนี้เรามีความรู้สึกแบบอบอุ่นใจมากค่ะ เพราะในช่วงนั้นก็ กังวลใจอยู่ เพราะว่าพ่อต้องเป็น ผู้ทำงานคนเดียวค่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ก็คือพ่อป่วยก็จะไม่มีใครหาเงินในช่วงนั้นก็คือเกิดความกังวลใจ พอได้รับถุงยังชีพก็รู้สึกขอบคุณ แล้วก็อบอุ่นใจค่ะ รู้ว่าในขณะนั้นเราไม่ได้อยู่คนเดียว แต่เรามีแบบพี่น้องที่อยู่ที่โบสถ์ซึ่งรักเราและให้ความอบอุ่นแก่เราและหนุนใจเราตลอดค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตที่หลายๆ ครอบครัวต้องเผชิญ ครอบครัวของน้องพีชกลับได้สัมผัสความรักและความห่วงใยที่ทีมคุณครูในโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตมอบให้ เหมือนแสงสว่างส่องให้เห็นทางออกในยามที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ
ซูเปอร์บุ๊กเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูให้กลายเป็นคนใหม่ แล้วก็ครอบครัวหนูได้มารู้จักพระเยซู ขอบคุณค่ะ